เอาแล้วต้องเสี่ยงแล้วแหละวีเกมมิ่งต้องเสี่ยงแล้วเอาแล้วออินทั้งหมดหมดหน้าตักปั๊บปุ๊บได้โทของกอสเลเยอร์แต่จะได้กลับบ้านหรือเปล่าเพราะเขาเรียกขึ้นด้านบนแล้ววิ่ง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 ไม่ทันครับกลายเป็นทีมของเกมมิ่ง
Chiếc cúp cuối cùng đã giành được Grand Slam và có một năm đáng nhớ. Chúng tôi ở đây để làm được điều đó.
เปิดดวงตาไปตรงนี้แต่ว่าเป็นตัวของดีบูมที่ราชอดมาได้แล้วตรงนี้น่าจะเคลียร์ได้หมดไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่แล้วกดที่ติดอยู่ตรงกลางเบิร์กก็ที่ตายไปแล้วไอบีฟูนี่เข้ามาคันด้านหลังแล้วค้ำคนเดียว2คน1ทีก็ตายแล้วแล้วเรียบร้อยฮะและเดินหน้าไปปิดเกมบาเลนเซีย CF Esport ชนะไปได้ในแมตช์3ของวันนี้
ผมดีใจมากที่ได้กลับมาสู่เวทีระดับนานาชาติอีกครั้ง และก็ถึงเวลาของพวกเราแล้ว
ครับผมแล้วไหลเข้ามาตรงนี้เดนเตเลียไปอาจจะล้มก่อนจะเบิร์นตายก่อนครับเข้ามาล้วงแต่เป็นคนที่โดนแทนดิวเซนครับลงไปนอนเหมือนกันครับตรงนี้ปป๊อกไทเกอร์เวสมาจุ๊บจุ๊บหลบไม่ได้ครับแต่โดนฉีดตายอยู่ดีเดอะบอลเลอร์มาอัดใส่ตัวของเรสดาเมจจะพอเอเรสยิงฟรีเอเรสยิงฟรีแบบนี้เอาพีอาจจะไม่ได้กลับหรือเปล่ามีเคียวแต่ไม่รอดอยู่ดีแล้วด้านหน้าโดนจ่ายดาเมจเข้าไปแล้วเต่าเอ็กโดนเก็บต่อไปอีกหนึ่งคนโอ้โหภาพนี้ไม่น่าจะดีแล้วเหนื่อยเร็วรับตึงๆแล้วถลายเข้ามาแต่เหลือแต่คิมเซนเซ่
เฮ้ย
ทำภารกิจไปแล้วครับ
จริงปะเนี่ย
เอาล่ะครับเอากันสดๆอย่างนี้เลยเหรอครับ แล้วคีปมาแล้วตีบ้านครับแล้วตีบ้านแล้วตั้งบาริเออร์ตีบ้านครับตีบ้านครับแล้วนี่คือพี่ตีไปครับ
Với một đội tuyển mới như PHD, bảng đấu này có vẻ hơi khó.
เบรกให้อยู่เบรกให้อยู่แล้วก็พิมพ์มาแล้วเดินยิงแล้วกดแขนหลบแล้วสวนหวังให้ได้ด้วยครับทางด้านของบีบอลโอ้ยวันเคนจิบแล้วยก2ไหมตรงนี้แล้วสไนด์มาแล้วแทงสวนผู้ได้วิ่งมาแล้วได้ครับจังหวะนี้เหลือซีคนเดียวตรงหน้าตรงนี้ยิงเลยแทงเลยตรงนี้มาแล้วก็ยันเลยครับเรียบร้อย
การสะบัดรอตรงนี้ด้วยทางด้านลูกด้านซ้ายแต่ว่าทางด้านโดนเคลียร์มาแล้วก็เลยไปทางด้านคิวๆที่ยังเก็บได้ครับ
ไป2แตก3แตกแล้วเดินออกเขามีแม็กกี้มาช่วย4แตกไปแล้วแล้วตรงนี้ฟิงเกอร์ใส่ไอบอลโบทำได้ด้วยนะ
เฮ้ย
ได้ลูก
หายไป2เลยแล้วเข้าไปเล่นคนหันโหดมาถึงมาลิสตรงนี้แล้วชุดหนึ่งมาลิสแต่ไม่ตัวแข็งสบาย
เอาจากคนเดียว
ตาเข้าไปลวก3
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะนั่นแล้วโดนไปก่อนแล้วถอยออกมาตอนจังหวะนี้เช่นเดียวกันแล้วล็อกมาจังหวะแบบตรงๆก็เหมือนจะต้องถอยมากกว่าแล้วไงหรือเปล่าแต่ว่าตัวของเอ็นเคอยู่โดนล็อกจับเข้ามาแต่ว่าพี่อาร์ที่พยายามที่จะยื้อแต่ก็เหมือนจะยื้อไม่ไหวเพราะดาแบบของเอ็นเคมันทะลุมิติไปแล้วยิงเข้ามาซัดตรงนี้ตายไปถึง5ตัวรอเกินไปก็ไม่น่าจะรอดอยู่ดีตรงนี้ซัดเต็มๆแต่ว่าเกมนี้ฮ่องกงแอนตี้จูดแครี่ยังอยู่และพร้อมเดินจบเกม
เจไปก่อนแล้วยิงยัดมาครับผมที่ดีแล้วยิงยัดไปแล้วกดแข็งแชร์อยู่พยายามที่จะออกครับบิเจแล้วสวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งดิสเกตหลบได้ครับทางด้านเอ็นเคแล้วยิงบิเจล้มลงไปยังอยู่กันครบแบบนี้ไม่น่าจะกันไหวแล้วเรียบร้อยครับปิดสกอร์ไปตรงนี้อดีซีคนสุดท้ายตายลงไปครับแล้ว
ไม่น่าไหว
โอ้ยเอาเกียวบอกหิวข้าวหิวข้าวโอ้โหจุกมาซิกแซกซิกแซกเคียวยังไม่ตายแล้วจังหวะนี้ด้านหน้ามาต่อตรงนี้ครับโดนเบิร์ตอินนิกไปเจ็บอยู่เหมือนกันแต่ว่าตัวออนพีโดนไปยังไม่โดนยังไม่ตายด้านหน้าที่แล้วส่งขึ้นไปจิโร่โดนไปกลางใจตกแฟชั่นใส่บาแล้วทีมไวเป็นเอสและนี่คือเบคอนชา
มาแล้วไถออกมาพยายามจะยื้อแล้วพยายามล้มลงไปก่อนครับพยายามขวาแล้วหายไปสามดีซีจีวูบทั้งแถวครับ
หูจะเจอ
โอ้โหแรงจัดรวบสวยมากครับ โอ้ยคู่เดิมไปต่อคนละชาร์จแองโรเล่เข้าไปหายไปเลยครับดีเคบายาพยายามจะลากขาเข้ามาแล้วไม่พอครับล้มไป3แล้วเนลาน่าจากไฟนี้แล้วโอ้โห
จุดนะผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไปเลย
เฮ้ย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 อ้าวสายแล้วสาว
ตีใหม่
เฮ้ย
มาดิมาดิเอา
เอาล้มล้มล้ม สายจากเอสวเข้าไปจั่วข้างในแต่รับ damage ไปหนักจัดเอสวเป็นลมมาแต่ย่ำกำบอมเข้าไปจากน้องแบงค์โอ้โหบอกเลยว่าหน้าสั่น
สวย
ไปครับเหลือแค่คนเดียวเอาไงสายรับสาวเข้ามาแบบนี้
มาจ่ายจากตัวหนึ่งไปแล้วแล้วหวาหว้าโดนอยู่ในพุ่มนั้นแล้วขมุมมาแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีแล้วตัวของทางตรงติดอยู่กลางวงล้อมกดแข็งมาแล้วกดน้องชิวหนึ่งทีจังหวะสวนมาแต่เพื่อนอยู่ข้างไกลเอ็นเคเราจะเล็กอยู่นี่มีก่อเกิดมาช็อกมาไม่เจออะไรเลยทางฝั่งดีเคโดนลวกเข้าไปตรงนี้เรียบร้อยหายไปเลยอันนี้ยังไม่ทันได้ทำ
โอ ย
damage แล้วเรียบร้อยหายไปเหมือนกันทางฝั่งตาตาเอาอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะรอดแล้วเสียตัวของก่อเกิดไปดีเคจะบอกว่ายาคุณเท่านั้นเองและแน่นอนตรงนี้ไม่น่าจะไหวเก็บเอสพร้อมกับคีมที่มาทางด้าน
ดีเค
สองแมตช์ล่าสุดที่เราเจอเบคอนผลออกมาเป็นยังไง ครั้งนี้ผมจะพยายามทำให้ผลเป็นเหมือนเดิมครับผม
ริวเซครับกลับบอกเข้ามาก่อนครับแล้วเข้ามาด้านหน้าครับลุม damage ใส่ลิกเตอร์แต่ลิทาเลียถูกจ่ายไปแล้วแล้วริกเตอร์ล้มลงไปบีเกลเซพยายามจะยื้ออยู่แต่มันยากเกินไปที่จะยื้ออย่างเดียวมีแวนการ์ดไปแล้วเดนจะตีบ้านตีบ้านแล้วปิดสกอร์นี้ไปครับเป็น2-0ครับพารอน
ได้อยู่ข้างหลัง
PhD 已经体会过一次了，现在是第二次。
ลิฟออฟมาแล้วกลายเป็นอ้าว
อ้าว
โอ้แล้ว
เรียบร้อย
โอ้แล้วงานเข้าหรือเปล่าแบบนี้แล้วหาย
ไปจบเกมกันเลยฮะกับทางฝั่งของ BRO Esport
ครับด้านหลังเสียพยายามจะยื้อแล้วแต่ยื้อไม่ไหวครับมีก่อเกิดไหมไม่มีเหลือแล้วข้างหน้าอย่าไล่ตีต่อใส่อากาเม่พยายามยื้อชิดไว้ส่วนกันพีโดนไฮเตะยิงฟรีไฮเตะไม่ตายแล้วด้านหน้าปิดไปแล้วคนที่ไปต่อตรงนี้ครับในซีรีส์นี้แบคอนชาบในสาย
แล้วจบแล้วอะ
lower bracket
มันเข้ามาสะบัดไปตรงนี้ไปเคลียร์ไว้เป็นฟรีแล้วทุบใส่มาดีบูมหายเลยแต่ได้พี่ชูก่อนแต่ได้ชุบตรงนี้ขึ้นมาก่อนแต่ว่ามีทางไฟที่ขับข้างหน้าครับ ยิงกลับมาเรื่อย
ๆเข้าบ้านตีบ้านตีบ้าน
เราจบตรงนี้เลยครับ มาตอนนั้นพี่ดาวตรงนี้เข้ามาตบไปแบกไปเข้ามายิงต่อไปเรื่อยแล้วซ้ำต่อไปตรงนี้กลายเป็นหายไปครับทางด้านตัวแฟนบูมครับการตัดสินใจที่ผิดพลาด
ตรงนี้พยายามจะพา VIP คีปเวฟเข้าไปก่อนครับและแน่นอนว่าเกม 7 ตรงนี้มาเลเซียอีซี่สปอร์ตได้ไปดีกา
ยิงต่อเนื่องมาตรงนี้มีจังหวะกระโดดเข้ามาแต่ว่าไหนริ้วเข้ามาเสิร์ฟซะแล้วแบบนี้มัน ไถมาต่อ
น้องแบงค์ติดกลางวงล้อมไทเกอร์ไม่ส่งไม่ได้
หายเลยครับหายเลยครับ
เหลือแค่คนเดียวแล้วยูเซียเป็นจะเล่นต่อตามตรงนี้ไฟได้เปรียบกับมาก
ไปคนหนึ่ง
แค่คนเดียวแล้วบอกเลยว่าเก็บเอสได้อย่าง
ฝันและชัยชนะตรงนี้ยังคงเป็นความจริงครับที่เหลือคือขอไม่ปิดบ้านแล้วตรงนี้จะมีอย่างน้อยการันตีทีมไทยแน่ๆในเบส2ของ AIC ครับ
ภาพเดิมที่เคยเห็นครับจะเรียนไปไล่ครับผม1ไล่3ครับผมโอ้เราดูด้านหลังครับเข้าไปซื้อเวลาเต็มที่เลยครับกลายเป็นทีนี้ที่ยิงแบบมันๆเพลินๆแล้วไล่ไถต้นไม้ครับทีวันคลั่งจัดครับโอ้โหทำ damage มาอย่างเน้นๆเดี๋ยวเซนก็ไม่ไหวครับทีนี้ฟรีจริงๆครับแล้วจะเข้าไปปิดเกมนี้ครับ กดแขนมาแต่ตีบ้านอย่างเดียวไม่สนใจแล้วตีสวนมาเป็น1-1แล้วได้ตัวของทางนัก
ผลักสาม
จะผลักไปอย่างสวยงามต้องวิ่งหนีก่อนแล้วโดนผลักเข้าไป
เอาดิ ก็มาดิ
นนทนาหรือเปล่า
ผลักสามอ่ะโอ้โห
ว่าเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์
ได้กินเต็มมาแล้วยกลอยๆแบบนี้แล้วทำได้เลยก็เกิดแล้วจังหวะนี้ลุกมาฆ่ามันฆ่าได้เอาให้ได้เอาได้ดิจังหวะนี้โอ้ยแล้วโดนดิกินเตโดนสวนมาโอ้ยนี่ก็เวอร์เกินใส่อยู่เฮ้ยเฮ้ยไหนลูกแปลกๆแล้วโตโร่กำลังวิ่งมาแล้วโอ้โดไหนเร็ว เขาลานก้อนเราได้แล้วไหนเร็วเวอร์มากครับ ไหนเร็วก็เข้าไปข้างในแล้วเลื้อยแบบนี้เราจะถอยได้หรือเปล่าเราป้องมาเสี่ยวจานใส่โอ้ยแล้วแบบนี้หมดตี้ครับ
พี่ชู
เฮ้ยเอา
พิยดาสุนิสาอ้อมใหญ่อ้อมน้อย
แล้วโบกไปแล้วโบกไอ้บอลโบแล้วปั๊บเข้าให้ครับเซกุริเอ็นปิดชีวิตตัวของธนาเอ็นมันโปรไป
แล้วขึ้นหน้าเลยครับ
มาไม่แต่เลือดน้อยไปครับมาเลเซียเล่น เอาแล้ว
โอ้ยมีฟิจูมีฟิจูนี่ไงล่ะไม่ต้องฟิกเกอร์เลยครับแล้วก็เรียกว่าเอาหน้ามารับเลยยิงเกิดมาก็จริงแต่ว่าไม่มีเอสวายแล้วครับ
เอาจบโอ้โหแล้วฟรี
เอาดีบุกตายโอ้โห แรงมาก
อะไร damage อะไร
ไม่พอแน่ๆครับ
เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ damage ของไวโอเลตคลั่งไปหมดแล้วครับและตอนนี้นับหนึ่งมาแน่
เรื่องกันครับ ปากฉับมาแล้วโอ้โห ไอ้บอลโปร
โอ้ว้าว
มาถึงที่บู
โอ้โหแล้วหายอีกแล้วครับ
จบเกม
ครั้งหนึ่งแล้วจบเลยครับตรงนี้ครับเข้าไปสู่รอบ Grand Final ครับกับทีมทารอน
ลูกอะไรก็ไม่รู้แต่ครั้งนี้เอามารับอาฟงแล้วไล่อยู่ตรงนั้นแล้วแหมสายฟ้า
สายฟ้าอยู่ฝั่งซ้ายครับอยู่ฝั่งซ้าย
ลูกหัวแล้วมาซ้ายมาซ้ายมาผ่านตลาด
กลายเป็นว่าตัวเป้าโดนไปก่อนแล้วคือหลอกกันยังไงแล้วหุบสองมาแบบนี้แค่รอแล้วเปิดมาตรงนี้เกี่ยวมาหายไปก่อนเลยสำหรับจิงจอกแล้วตรงนี้ก็ไปเตะปลายขาเข้ามาช้อนที่ด้านหลัง
โอ้โห
NK ดูเลือดขึ้นมาแต่ว่าเหมือนจะยืนไม่ไหวคนที่เจ็บไว้ตรงนี้คือเควินอีกคนหนึ่งล่วงลงไป 3แล้วต่อตรงนี้ 2986มาต่อจังหวะเข้ามาแล้วพยายามที่จะปิดเกมนี้4-1เกมซีรีส์ของแฟนบุ๊ก
โอ้ย
ไหนเร็วแล้วไหนเร็วมันเข้าใจเราโดน2คนหายไปก่อนแล้วโดนรวบตึงมาตรงนี้ช่อง2โดนสับมาเหมือนจะยืนไม่ไหวเท่าไหร่ฮะแล้วกลายเป็นว่าด้านหลัง SY เข้ามายืนสรายุทธถอยไปก่อนน้องเรามีแค่3คน
ช็อกสวน ไม่ไหว เอสวาย เรียกพระศรีแล้วอยู่แล้ววิ่งมาตบตรงนี้ไหนเลี้ยวคือจุดนัดพบมาอันติมาแต่ว่าได้ก๊อตแล้วดีบูมหายไปก่อนเลยบอกเลยว่าตรงนี้มันไม่น่าจะไหวจริงๆสำหรับของ
โอ้ยฟ้าผ่า
VCF ครับแล้วโดนฟ้าผ่าหายไปด้วยสำหรับฝั่งของเอสวายเดินเข้ามาเพื่อจบเกมนี้แล้วขึ้นนำไปก่อน3-2เป็น match point ของพวกเขาก่อนครับ เคลียร์ตัวของกอสเลเยอร์ก่อนเอาไงดี20วิตรงนี้พี่ชูไถไปก่อนไม่ให้เคลียร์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 ขอตีมัน
ข้างหลังบอล เลนสวย
ลำสวย
ลำสวย
มายุเสียงตายตายตาย
พี่ชูยูเสียงตายพี่กดเกิดแล้วคีบเข้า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 เตะ
วิ่งคีบเข้าตีตี อยู่ต้องระวังนะครับคิวคิว
เฮ้ยสวย
แล้วหลบได้แล้วจับไม่ได้แต่ว่าโดนยกมานี่แล้วครับมีมวยสบายส่วนแข็งมาเลือดเหลือ30,000ออกได้หรือเปล่าไอ้สบายจังหวะสุดท้ายก้อนของใครน้องแบงโหดไหมแบงได้
มา ก๊อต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 แบงแบง มาดิ
มาดิมาดิเอาหน่อยเอาหน่อยสวนยิงยิงยิง
มาดิ โอ้แล้วกูไหลบินมันหลังมาสวนเลยสวนดีบูมดีบูมยิงยิงหน่อยลูกยิงหน่อยแล้วสวนมาตรงนี้แล้วเขามีอยู่2คนแล้วเหลือแค่2 คนสุดท้ายมาดิ
ตีบุ ตีบุ ตีบุ
มาดิ
ว้าวว้า
มาดิ
วว้าวว้าว
ก็มาดิ
อ้าว ตาย
ก็มาดิ แค่นั้นแหละเกมนี้มันก็แค่นี้แหละ
เจอกันเราเช
น้องแบงค์ก็ไม่เกี่ยวจะมีคนเบรกด้วยดิฟเซนแล้วเขาก็เสียบราวลงไปน้องแบงค์จะเอาแล้วเป็นเอเรสได้ด้วยแล้วสวนมาต่อตรงนี้แล้วจ่าย
แล้วไล่ต่อโอ้โหน้องแบงค์
damage ลงไปซีเดียวตรงนี้บอกเลยว่า
triple kill ดีบูม
พี่ออมน้องแต้ตกบ้าน
ไงครับ NTNC
เอาแล้วจะทำยังไงครับมีแต่นายธนาคนเดียวครับไปนับ2เรียบร้อยบาเลนเซีย CF Esport ขึ้นนำลี
นี่น่าจะอยู่แล้วไม่ขึ้นได้พระสูยิงสบายพระสูยิงจนตายพระสูยังยืนอยู่ฮะ
น้องแบงค์ แล้วเข้ามาต่อด้านในแต่ซีแต่โดนไลซิงวินปัดเอาไม่ได้แล้วด้านมาต่อครับแสงซีเข้าไปดาเมจลงมาเจ็บมากๆแล้วมีบูมล้มลงไปแล้วด้านหน้ามีต่อตัวนี้ลงไปหนึ่งเป็นพี่โจแล้วด้านหน้าตรงนี้มีแต่ไมร่าจะรอดไหมทอร์นาโดซื้อเวลา
NTNC ได้ดีบูม ไม่ล่ะ ไม่ไหว
แต่ได้แค่นี้จริงๆซื้อเวลาสุดได้เท่านี้จริงๆแต่มันจบนะครับได้มันจบแล้วจริงๆอันมาเจอมาเนจะเรียมย่อลงไปมาป้องเจ็บอยู่แล้วสไลด์ตัวไปแต่เนจะเรียมตรงนั้นแล้วถอยมาพี่จูแล้ววิบได้ใส่ไปแต่ว่ายังไม่ตายถอยมาได้ครับส่วนด้านซ้ายมีคนไปไมร่าแบนมาแต่โดนฉีดมาเลเซอครับสวยใสและเลเซอร์ส่วนทางด้านเอสวายมันจะเตะใส่เอซีจะไม่ล้มลงอยู่
เฮ้ยป๊อกป๊อก แต่พี่จู เพนมาแล้วยังระบบโอ้โห NTNC
แล้วตรงนี้ครับเหลืออยู่ 5 คน แล้วมาเลเซียเหลืออยู่ 2 คน 30 วินาทีที่ไม่มีในการกันบ้านอยู่ครบถ้วน
แบบนี้ลงหลุมแล้วเต็มถังเติมกลับมาเจอหน้าเดอะบอลเลอร์เอสวายใส่ไปก่อนแล้วนี้เข้าไปแล้วแล้วเจ็บกระบอกไปแนวหลังครับเอดีซีแล้วแบบนี้เหลือคนสุดท้ายครับแล้วพวกเขาเกิดไม่ครั้งในบรรยากาศแต่บอลตีสปอร์ต
ได้แล้ว
แน่นอนครับนี่คือวินาทีของแชมเปี้ยนในทัวร์นาเมนต์ของไอด้าออเปร่าอินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปี้ยนชิพ2023ได้แก่ทีมชาลอน
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย